วันนี้เรามาทำยำปูอัดหมูยอ สูตรแบบใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ แซ่บๆแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตามนี้นะคะ ปิ้ง เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ทำง่ายมากเลยล่ะค่ะ เริ่มจากเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ 5 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่น้ำกระเทียมดอง 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ 5 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวด้วยนะคะ เปรี้ยวมากน้อยตามชอบนะคะ เซตนี้เปิ้ลใส่ไป4ลูกค่ะ คั้นน้ำสดๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้วลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ จนน้ำตาลของเราละลายเข้ากันกับน้ำพริกน้ำซอสต่างๆนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะว่ารสชาติโอเคหรือยังนะ ถ้ารสชาติแซ่บแล้วอร่อยแล้วเราก็เริ่มปรุงกันเพิ่มเลยค่ะ ใส่หมูยอแล้วก็ปูอัดลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆค่ะ ใส่ขึ้นช่ายจ้า หอมหัวใหญ่ ตามด้วยมะเขือเทศ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำยำแซ่บมีหรือที่ยำเราจะไม่แซ่บนะคะทุกคน สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็แซ่บมากๆเลย ลองทำกินกันดูนะคะทุกคน แซ่บอิหลีเด้อจ้า